กลับมาอีกครั้งนะครับกับงานแคมป์ที่ทุกคนรอคอย Camping in ZEER ครั้งที่ สาม ณ ศูนย์การค้าเซียร์รังสิตงานที่รวมอุปกรณ์แคมป์ทั้งมือใหม่และมือโปร และในปีนี้ MaxX Equip ขนกองทัพเต็นท์หลังคาและอุปกรณ์แคมปิ้งมาให้เลือกแบบจุใจกว่าทุกๆปีด้วยครับ และยังมีเต็นท์สุดล้ำที่นำมาเปิดตัวงานนี้เป็นงานแรกครับ มาเริ่มกันที่ Air Cruiser เต็นท์หลังคาแบบสูบลมมาพร้อมปั๊มลมในตัวกางง่ายเก็บเร็วน้ำหนักเบา ดีไซน์ใหม่ล่าสุดเปิดตัวที่แรกในงานนี้ครับ และต่อกันด้วยพี่ใหญ่แห่งวงการอย่าง Wingman เต็นท์สองชั้น ระบบไฟฟ้าสุดล้ำกางและเก็บง่ายเพียงปลายนิ้วครับ พร้อมระบบไฟภายในและดีไซน์สุดเท่ที่ใครเห็นก็ต้องร้องว้าว ถึงไม่มีรถกระบะก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะนี่คือ Sky Rover เต็นท์ไฟฟ้าที่กางง่ายเพียงปลายนิ้วมาพร้อมหลังคาใสนอนชมดาวได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา และเปิดตัวครั้งแรกในไทยครับกับ Alumax Falcon เต็นท์ทรงสามเหลี่ยมสุดล้ำพร้อมกันสาดแบบกางอัตโนมัติไม่ต้องใช้เสาค้ำและมางานนี้ต้องไม่พลาดโปรโมชั่นสุดคุ้มจาก MaxX Equip ครับ เมื่อจอง Camper Top Pro ในงานเลือกรับได้เลยผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน หก เดือนกับบัตรเครดิต เค ที ซี หรือรับบัตรกำนัลมูลค่า แปดพัน บาท หรือเลือกรับทองคำมูลค่า ห้าพัน บาท และยังพบกับกิจกรรมสุดฮอต แปด วัน แปด ดีลเต็นท์ที่นำมาลดราคาต่ำกว่าทุนวันละหนึ่งหลังเท่านั้นนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อเต็นท์ตัวใหม่นะครับ ไม่รวมสินค้าตัวโชว์สินค้าเคลียร์นะครับ ทุกรุ่นก็ยังมีสิทธิ์แลกซื้อม่านข้าง awning นะครับ สองจุดห้าคูณสองจุดห้า สีทรายในราคาเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ และยังมีอุปกรณ์แคมปิ้งที่นำมาลดราคากันแบบขนมาไม่ขนกลับนะครับ และใครที่ช็อปครบทุกๆ หนึ่งหมื่น บาทก็ยังมีสิทธิ์ร่วมลุ้นรับรางวัลมูลค่ารวมกว่า สี่หมื่น บาทครับ และยังมีสิทธิ์ร่วมลุ้นวงล้อเสี่ยงโชค ได้ของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านกันแน่นอนครับ อย่าลืมนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นี้ Camping in ZEER ครั้งที่ สาม ณ ศูนย์การค้าเซียร์รังสิตชั้น สอง ลานโปรโมชั่น ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่ม แล้วเจอกันครับ